ค่ะอาจารย์คะในการเสด็จประพาสในครั้งที่1และครั้งที่2มีวาระความสำคัญแตกต่างกันไหมคะ
ครับในครั้งที่หนึ่งนะฮะคือถ้าเผื่อว่าเราดูจากหลักฐานนะฮะ
ค่ะ
หมอก็แนะนำให้ทรงพักผ่อนทรงตรากตรำ งานราชการบ้านเมืองมามากนะฮะแล้วก็การที่ทรงพักผ่อนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆก็เคยมาแล้วแต่ว่าก็อาจจะ ไม่ถึงขนาดนี้ที่ว่าเป็นการส่วนพระองค์จริงๆแล้วก็ไปไหนก็ไม่มีใครรู้จักอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นในคราวนี้ก็เลยทรงเลือกอีกแบบหนึ่งคือไปแบบที่ไม่มีหมายกำหนดการไปโดยที่ไม่อยากจะให้ใครรู้จักแล้วก็อยากจะทรงใช้ชีวิตอย่างธรรมดาสามัญดูบ้าง
ค่ะ
นะฮะว่าจะเป็นอย่างไร ครับ
ค่ะในครั้งที่2นะคะเป็นผลต่อเนื่องจากครั้งที่1มีเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็หลังจากที่เสด็จประพาสครั้งที่หนึ่งจริงๆแล้วก็พูดได้ว่า ทรง มีความสุขมากนะฮะที่ไปเพราะเวลาที่เราศึกษาดูจาก
ค่ะ
จดหมายเหตุก็จะพบว่า ทรงพระเกษมสำราญนะฮะได้ทรงเสวยอะไรอะไรที่อร่อยอย่างสมเด็จกรมยามลงก็เคยบอกว่าโอ้
ค่ะ
เกิดมายังไม่เคยได้ รับประทานอะไรที่อร่อยอย่างในวันนี้นะฮะหรือว่า
ค่ะ
อร่อยจน อิ่มมากท้องจะแตกอยู่แล้วอะไร แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
เรียกได้ว่า เป็นความสุขที่ทรงหาได้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นในครั้งที่สอง ก็ไปอีก แต่ว่าพอในครั้งที่สองความแตกต่างก็คือว่าราษฎรก็เริ่ม รู้จักคงได้ยินกิตติศัพท์อะไรอย่างนี้นะฮะในบางที่ก็มีการตั้งโต๊ะรับเสด็จกันอยู่ด้วย
ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะเรียนว่าทั้งในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแม้จะเป็นการเสด็จส่วนพระองค์จริงๆแต่ก็
ค่ะ
ทรง ปฏิบัติพระภารกิจ อยู่ด้วยนะฮะรวมทั้งทรงศึกษาสอบสวนเรื่องราวของบ้านเมืองอย่างเช่น เสด็จไปที่กำแพงเพชร ก็เสด็จไปที่เมืองโบราณกำแพงเพชรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ เรียกว่าซึ่งยังไงก็ทรงปฏิบัติ เพื่อภารกิจอยู่
ค่ะ
ด้วยไม่ถึงกับว่าปล่อยวางทั้งหมดจริงๆนะครับ
ค่ะแม้เพื่อการพักผ่อนเพื่อให้ทรงพระเกษมสำราญก็ตาม
ใช่ครับครับ
ยังมีเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ครับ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 
อาจารย์คะ การที่พระองค์นะคะได้ทรงบันทึกเรื่องราวในระหว่างการเสด็จประพาสในแต่ละครั้งนะคะมีผลต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ในอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบันในมิติไหนบ้างคะอาจารย์
ครับคือจริงๆ เรื่องราวการเสด็จประพาสทั้งสองครั้งนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์เป็นข้อมูลชั้นต้นนะฮะซึ่ง
ค่ะ
นักประวัติศาสตร์เองก็ให้ความสำคัญแล้วก็จะต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อการ ศึกษา ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพระราชดำริหลังจากที่เสด็จประพาสในบางที่ นะฮะอย่างเช่นไปเมืองโบราณแล้วก็ยังไม่มีการสันนิษฐานกันว่า เมืองนี้คือเมืองอะไร นะฮะอย่างตอนที่เสด็จครั้งที่สองก็ทรงสันนิษฐานว่าเมืองโบราณนี้น่าจะเป็นเมืองไตรตรึงนะในประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนั่นอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ในครั้งหลังนะฮะหลังจากครั้งที่สองแล้วเสด็จ ประพาส แม่น้ำเก่าที่นครสวรรค์ นะฮะก็ มี พระบรมราชโองการเลยนะฮะว่า ให้ข้าหลวงให้สมุหเทศาภิบาลทั้งหลายเนี่ยจะต้องเอาใจใส่ตรวจตราศึกษาเรื่อง ลำน้ำเก่าเรื่องเมืองโบราณเพราะว่าลำน้ำมันเปลี่ยนทางเดินเมืองโบราณหายไป นะฮะความรู้ทางประวัติศาสตร์หลายอย่างก็ลืมเลือนกันไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ข้าหลวงทั้งหลายเนี่ยเอาใจใส่ตรวจสอบเมืองโบราณเหล่านี้ นะซึ่ง พระบรมราชโองการอันนั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับแล้วก็ยังให้ร่องรอยอันหนึ่งซึ่ง น่าจะได้เอามาพิจารณากันให้มากขึ้นเพราะว่า ทรงพูดถึงเมืองเชียงไกรเชียงกรานซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ทางหัวเมืองมอญและนั่นก็เป็น ต้นเหตุ ที่ทำให้ไทยรบกับพม่าในครั้งที่หนึ่ง นะครับแต่ว่าในการเสด็จประพาสนครสวรรค์ในภายหลัง
ค่ะ
นะทรง ชี้เห็นว่าเมืองเชียงไกรเชียงกรานเนี่ยอาจจะอยู่แถวนครสวรรค์ก็ได้ นะฮะแล้ว ก็มีแผนที่ที่ฝรั่งทำไว้สมัยการที่สี่ว่า มีแม่น้ำเชียงกรานอยู่แถวๆนั้นด้วยซึ่งอันนี้น่าจะได้มีการตรวจสอบศึกษากัน นะครับ
ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นนะคะว่าการเสด็จประพาสของพระองค์ไม่เพียงแต่จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของชาติไทยในปัจจุบันเท่านั้นแต่เป็นการย้อนศึกษาประวัติศาสตร์ก่อนหน้าที่จะถึงรัชสมัยของพระพุทธเจ้าหลวงอีกด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับแล้วจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทรงตั้งโบราณคดีสโมสร
ค่ะ
ที่ว่า อยากจะให้การศึกษาเรื่องราวของบ้านเมืองของเราเนี่ยนะฮะย้อนไปไกลพันปีแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณทั้งหลายที่อยู่ในบ้านเมืองของเราด้วย
ค่ะ
นะฮะซึ่งผมเองก็ หรือสมาคมประวัติศาสตร์ก็เคยจัดประชุมทางวิชาการในเรื่องนี้แต่ว่าก็ยังจะต้องทำต่อไปนะฮะจากซึ่งก็เป็นผลจาก พระราชดำริของพระองค์ครับ
ค่ะอาจารย์คะในระหว่างที่พระองค์เสด็จประพาสนะคะได้มีพระบัญชาเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขบ้านเมืองในขณะนั้นด้วยหรือไม่คะอาจารย์
คือต้องเรียนว่าหลักฐานของเราเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์พอนะฮะแต่ว่า ถ้าเผื่อว่าอ่านแล้วก็ วิเคราะห์ดูจากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย น่าจะมี นะน่าจะมีเรื่องอย่างเช่นเรื่องที่ ชาวบ้านร้องเรียนว่าค่านาแพงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ผมเชื่อว่า ทรง ให้ความสำคัญนะฮะเพราะว่าในบางเรื่อง ซึ่งไม่น่าจะมีความสำคัญเท่าไหร่พระองค์ก็ยัง ทรงรับมาแล้วก็ปฏิบัติอย่างเช่น ชาวบ้านเคย ฝากซื้อปืน นะฮะโดยที่ไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใครแต่เข้าใจว่าเป็นขุนนางพอคิดว่าจะช่วยอะไรได้ก็บอกอยากจะได้ปืนนะพอกลับมาที่กรุงเทพก็ยังส่งจัดการให้อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะการที่คนไทยในยุคปัจจุบันนี้นะคะหากได้มีการศึกษาหรือว่าอ่านบันทึกเรื่องราวต่างๆในระหว่างที่มีการเสด็จประพาสต้นนะคะจะยังประโยชน์ให้กับคนในยุคปัจจุบันในแง่มุมไหนบ้างคะอาจารย์
ครับผมคิดถึงเวลาที่ข้าราชการออกหัวเมืองทั้งหลายนะครับผมก็อยากจะให้ทำตัวสบายๆเป็นกันเองกับชาวบ้านนะฮะให้ชาวบ้านเขามีความสุขมากขึ้นในเวลาที่พบข้าราชการชั้นสูงไม่ใช่ว่า พบข้าราชการผู้ใหญ่แล้วในสมัยหนึ่งก็ พูดกันว่าก็ต้องเสียไอ้นั่นเสียไอ้นี่
ค่ะ
ข้าราชการไปแทนที่จะทำให้ราษฎรมีความสุขก็กลายเป็นว่าเขาเดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็อยากจะให้ดูสภาพที่แท้จริงของบ้านเมืองดูสภาพปัญหาของเขาว่าเป็นอย่างไรแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไข ซึ่งก็จะได้ประโยชน์กับชาวบ้าน
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นถึงความสำคัญในหลายๆด้านจากการเสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้เราได้เห็นและเข้าใจถึงพระราชกรณียกิจต่างๆในรัชสมัยของพระองค์เท่านั้นนะคะแต่ยังทำให้เราได้เห็นถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ในการบริหารบ้านเมืองอีกด้วยนะคะและวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับท่านรองศาสตราจารย์วุฒิชัยมูลศิลป์ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเสด็จประพาสต้นหมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ